วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเรามีท่าทีต่อชีวิตอย่างไร ชีวิตก็จะมีท่าทีต่อเขาอย่างนั้น เมื่อเราใช้ชีวิตไปวันๆ ชีวิตจะไม่ให้สิ่งดีๆแก่เรา หากเราตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี ชีวิตจะตอบแทนเรา ดังคำกล่าวที่ว่า เดิมทีความทุกข์ไร้มูลเหตุ หากเราไม่เก็บมาใส่ใจ ก็จะไร้ทุกข์เอง เดิมทีความระแวงสงสัยไร้ที่มา หากเราไม่คิดเล็กคิดน้อย จะผ่อนคลายสบายใจเอง วิธีการไม่ปล่อยปละละเลยชีวิต ก็คือการใช้ชีวิตให้ดี อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง คุณสมบัติที่ต่างกันมักเรียกหาพลังงานของเทศะที่ไม่เหมือนกันเข้ามา ชีวิตคนเราประกอบด้วยพลังงาน หมายถึงพลังงานเต๋าเปรียบเสมือนรากเหง้าของต้นไม้แห่งชีวิต พลังงานเต๋าคือลำต้นของต้นไม้ชีวิต พลังงานปัญญาคือกิ่งไม้ใบไม้ พลังงานกายสังขารคือดอกผลของชีวิต ดังนั้นไม่ว่าคนบนโลกจะมีท่าทีต่อฉันอย่างไร ฉันจะเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยพลังงานเชิงบวก ฉันจะเดินอยู่บนเส้นทางเต๋า ฉันยินดีที่จะรักษาความดีงามตลอดไป เพราะคุณสมบัติของความดีงามคือ รางวัลอันงดงามที่สวงสวรรค์มอบให้ฉันมากที่สุด ผู้เปี่ยมด้วยพลังงานเชิงบวก ชั่วชีวิตนี้จะทำเพียงเรื่องเดียวคือ สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ผู้เปี่ยมด้วยพลังงานเชิงบวกรู้ว่า โฉมหน้าที่แท้จริงของการทำงาน และการทำธุรกิจคือ เพื่อสนองความต้องการของสังคม ประเทศชาติ และประชาชนให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือมนุษย์ก็ดี หากขาดคุณสมบัติขั้นเทพ ที่เป็นพลังงานเชิงบวกนี้ มักจะคิดถึงตัวเองมาก คำนึงถึงผู้อื่นน้อย ชีวิตจึงไม่เจริญก้าวหน้า เพราะคนและธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุดมิได้เกิดจากการแข่งแย่ง แต่คือการดำรงอยู่ที่ทุกคนล้วนแต่ต้องการ คุณสมบัติของเต๋าคือ ความเรียบง่าย การรักษาความเรียบง่ายคือ การรักษาเต๋า และการรักษาความไร้คือ การยินดีทำ ยินดีเป็นสภาพแวดล้อมของผู้อื่น ยินดียกเวทีให้ผู้อื่นแสดงออก เมื่อผู้อื่นมีความสบายใจ และประสบความสำเร็จแล้ว เรามักจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ผู้ที่รักษาเต๋าไว้ได้ คือการรักษามูลรากของฟ้าดิน และความรักไว้ได้ ทั้งยังถ่ายทอดความรักไปทั่วได้ด้วย การเผยแพร่และย้อนคืนสู่มูลรากจนถึงที่สุด คือการบอกเล่าเรื่องราวการเจริญเติบโตของชีวิตที่ดีให้แก่ผู้อื่น เรื่องราวนี้สามารถใช้ชีวิตมาเตือนสติ สร้างความอบอุ่น และจุดแสงสว่างให้แก่ทุกชีวิต ร่างกายคือฐานราก ส่วนชื่อเสียงผลประโยชน์ คือสิ่งภายนอกที่เกิดขึ้นบนฐานของร่างกาย แต่สภาพความเป็นจริงของคนส่วนใหญ่ กลับยอมเสียสละร่างกาย หรือแม้กระทั่งชีวิต เพื่อไขว่คว้าชื่อเสียงผลประโยชน์ มาให้ได้มากยิ่งขึ้น พฤติกรรมที่กลับตาลปัตรแบบนี้ คือได้หลงทิศผิดทางจากความตั้งใจเดิม ดังนั้นสิ่งที่จะได้รับในท้ายที่สุด ย่อมต้องเป็นความสับสนและทุกข์ทรมานแน่นอน ด้วยเหตุนี้ หากระวังการขยายตัวของความทะยานอยาก จะไม่ได้รับความอัปยศจากการตกเป็นทาสของวัตถุภายนอก รู้หยุดได้เหมาะจะไม่ถูกวัตถุภายนอกย้อนตลบหลัง นำภัยพิบัติมาให้ แม้คนทั่วไปจะรักชีวิตของตน แต่ในตาทั้งคู่มักถูกชื่อเสียงผลประโยชน์ดึงดูดไว้แน่น เพราะคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามีชื่อเสียงผลประโยชน์จึงมีทุกสิ่งทุกอย่าง ผลสุดท้ายกลับต้องเหนื่อยเพราะชื่อเสียงและผลประโยชน์ ท่านเหล่าจื่อไม่เห็นด้วยกับการแสวงหาชื่อเสียงและผลประโยชน์ แต่มิได้ต่อต้านการพัฒนาของอารยธรรมทางวัตถุ ท่านต่อต้านความละโมบโลภมาก และต่อต้านแนวความคิดที่ใช้เงินทองมาวัดคุณค่าของชีวิตคน ทุกคนได้แต่ใช้ชีวิตที่คู่ควรกับโฉมหน้าคุณธรรมของตนเท่านั้น มิฉะนั้น หากยิ่งมีสิ่งที่ควบคุมไว้มากเท่าใด พื้นที่ที่พลังงานเคลื่อนไหวได้ในชีวิตจะยิ่งคับแคบ สุดท้ายท่อส่งพลังงานทั้งหลายจะอุดตัน แล้วจะไม่มีการดับสูญได้อย่างไรเล่า อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า